นะครับเพราะไม่ค่อยมีใครเดินตามห้วยหรอก นะครับไปดูวบๆแวบๆวบๆแวบๆงั้นค่จบ นะครับอุ้ยแดดพี่นะก็แรงว่า อีนะเนี่ย ไอ้หนูชอบแรงๆเด็ดที่แกตี้พันลุยนะครับทำไมพวกเขาถึงปิดหูปิดตาไม่ดูข่าวบ้างนะครับเนาะนะครับคุณอาไมนะครับนะ อาไมนะครับแอมไมแอมไมแอมไมนะครับน้องแดง มึงดูนาฬิกาตลอดนะครับใช่นะครับแล้วมึงนัดไปนั่นมารับอย่างไร นะครับจริงๆนะครับ เห็นไหมนะนั่นแหละนะครับ เขาจะใช้ห้วยบุงเป็นหลักเพราะทำไมห้วยบุงเป็นหลักเพราะการส่งตัวน้องนะครับมันต้องตามห้วยบุงนะครับเพราะห้วยบุงมันลงมาถึงถนน นะครับห้วยบุงมันจะลงมาถึงถนนนะครับเห็นไหมล่ะถึงใต้สะพานน่ะ นะครับแล้วมันก็ส่งกันตรงนั้นแต่ถ้าไปทางอื่นเนี่ยมันต้องลัดบ้านคนเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะหรือว่าจะเลยบ้านน้องชมพู่ไปอีกไกลทางโน้นนะครับมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับมันน่ากลัวนะครับมันไกลมันใช้ระยะเวลานานแล้วครับอีกอย่างหนึ่งจำเลยถ้าว่าเอาน้องไปส่งเนี่ยเลยบ้านน้องไปนะครับจำเลยจะต้องขับรถไปตรงนู้นหรือไม่ก็ต้องผ่านคนไปมากมายเห็นไหมล่ะก็ต้องผ่านหมู่บ้านผ่านคนเอารถไปนะครับเห็นไหมล่ะ นั่นแหละเอาน้องไปส่งนะครับแต่ถ้าลงมาทางห้วยบุงนะเห็นไหมล่ะขึ้นห้วยบุงก็ลงห้วยบุงมาถึงก็บ้านจำเลยอยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับอยู่ตรงห้วยบุงอ่ะ นะครับอยู่ฝายห้วยบุงพอดีนะครับจำเลยก็ใช้นะครับห้วยบุงเป็นจุดหลักเลยนะครับเห็นไหมล่ะ เป็นจุดหลักเป็นเส้นใหญ่เลยนะครับเห็นไหม นะครับเวลามารับน้องก็มารับที่ห้วยบุงไงนะครับจำเลยก็ไม่ต้องไปไหนก็อยู่ที่บ้านนะครับยอมรับว่าอยู่ที่บ้านนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับแต่คืนวันที่12นี่ไปไหนล่ะครับเห็นไหมคืนวันที่12นะครับก็เอาน้องนะครับส่งขึ้นทางห้วยบุงเหมือนกัน นะครับหมาบ้านพ่อแบมถึงเห่าสนั่นหวั่นไหวคืนนั้นนะครับ นะครับเห่ากระโชกนะครับเพราะมันมีการรับส่งนะครับมาทางห้วยบุงก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุถ้าถึงนะถ้าขับรถมาไกลๆนะครับเหลืออีกสัก100 เมตรเนี่ยครับ ปิดเครื่องปิดไฟเลยนะครับมาเลยนะครับเห็นไหมล่ะ มาจอดที่แถวแถวใกล้ห้วยบุงก็ได้ นะครับหรือแค่ปิดไฟไม่ต้องปิดเครื่องก็ได้ไม่มีใครได้ยินหรอกนะครับเพราะแถวนั้นไม่มีบ้านคน นะครับแล้วก็อุ้มน้องลงไปแล้วก็นะครับอาจจะต้องขึ้นห้วยบุงนั่นแหละนะครับแล้วเอาไปไว้วางไว้ข้างบนเนี่ยมันง่ายจะตายนะครับไม่ต้องลัดบ้านคนเห็นไหมล่ะ นั่นแหละนะครับตรงนี้แหละเขาต่อจิ๊กซอว์กันได้นะไอ้จำเลยมึงจะหนีไปไหนนะ มึงจะหนีไปไหนชาตินี้นะครับมึงไม่ได้ออกมาแน่งานนี้ นะครับกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้เขามี นะ ในสิ่งสากลนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ รวมทั้ง FC ต่างๆ ที่ให้การสนับสนุน ที่ให้การปกป้องกับไอ้จำเลยนี่นะครับนะ เดี๋ยวสักวันไอ้กลุ่มพวกนี้นะ มันก็จะได้รับโทษรับกรรมนะครับ อีกสักวันหนึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็จะไปเข้าสู่ถึงลูกถึงหลานมันนะครับ นะครับ ถึงตระกูลมันในพวกนี้นะครับ มันจะต้องมีสักวันนะครับ นะครับ ถ้ามันไม่ทันลูกมัน มันก็ทันหลานมันครับ ถ้าหลานมันไม่เจอ เดี๋ยวมันก็ไปโดนเหลนมันนะครับ เห็นไหม เพราะมันไปปกป้องคนร้าย และเดี๋ยวคนร้ายไอ้พวกนี้นะครับ มันไม่รู้ว่าลูกหลานใครนะครับ ขนาดไอ้คนนี้หลานมันเองมันยังทำเลยนะครับ แล้วอีกคนร้ายพวกนี้ก็จะมาเล่นงานนะครับ นะครับ เวรกรรมครั้งนี้ก็จะมาตามนะครับ ถึงนะครับ FC ต่างๆ ทั้งหลายของพวกที่ว่าไปนะครับ อยู่ข้างนะครับ ไอ้จำเลยคนนี้นะครับ เดี๋ยวมันได้รับกรรมทั้งหมดเลย FC นี่มีหมื่นคนก็ตามหมื่นคน มีแสนคนก็ตามแสนคนนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองเห็นนะครับ ตอนนี้น้องชมพู่กำลังดูอยู่นะครับ ว่าไอ้พวกเนี้ยมันออกมาเดี๋ยวมึงจะโดนหมดนะครับ นะครับ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวลูกหลานน่ะ ลูกเด็กเล็กแดงของไอ้พวกนี้โดนหมดนะครับ เพราะว่าถ้ามึงไม่โดนกับตัวจะไม่รู้หรอกนะครับ แล้วมึงจะรู้กับตัวนะครับ ไอ้โจรพวกนี้มันอาจจะเป็นญาติของพวกมึงก็ได้ หรือจะอาจเป็นญาติของหลานมึงก็ได้ หรืออาจจะเป็นญาติของเหลนมึงก็ได้นะครับ นะครับ แล้วมึงไม่เจอกับตัวมึงอ่ะ มันอาจจะเจอกับตระกูลของมึงก็ได้นะครับ ญาติโกโหติกาของมึงอ่ะ ในวันที่มึงตายไปอาจจะสัก 100 200 ปีนะครับ มันก็จะเกิดกับหลานของมึง ลูกของมึงนะครับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองเห็นอยู่นะครับนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับนะ ขอลงก่อนนะครับ เที่ยงกว่าแล้วนะครับ อวิสิทธิ์นะครับนะ เที่ยงจะ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ